ครับ สวัสดีครับ กับผมนายอารักษ์ ชินอัครพงศ์รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสะเดา ซึ่งได้รับมอบหมายจากนายกเทศมนตรีให้กำกับดูแลงานเกี่ยวกับราชการทั่วไปของเทศบาล งานสำนักปลัดเทศบาล กองช่างสุขาภิบาล งานโยธา กองช่าง ในด้านการติดตั้งซ่อมบำรุงระบบไฟส่องสว่าง งานก่อสร้างซ่อมแซมถนนและอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย กับผมขอขอบคุณนายกเทศมนตรีเมืองสะเดาที่ได้ให้ความไว้วางใจให้กับผมเข้ามาเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการพัฒนาเทศบาลเมืองสะเดา กับผมจะทุ่มเทการทำงานให้เกิดผลสำเร็จโดยยึดหลักการให้บริการประชาชนเป็นสำคัญในขอบเขตที่ทำได้ ควบคู่ไปกับการพัฒนาให้บ้านเมืองเกิดความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนอย่างแท้จริง ขอบคุณครับ